สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้
ไปดึงขา
มีการรวมตัวกันของเซียนนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้แหละ
สีไหม
ถือโอกาสนี้นะครับจะมา
ลบ เสียง
เหลา คันเบ็ดใหม่นะครับ วันนี้ไปได้ไม้ไผ่มานะฮะ ตามโบราณนะครับ ตามตามโฉลกโบราณที่เขาว่า เอ่อ ให้หาไม้ไผ่ตรงอะไรนะ ต้นกลางกอ แล้วก็เอาตรงข้อกลางลำนะครับ แต่ว่า กอไผ่วันนี้นะครับ ที่ไปเอามาน่ะ มัน
ว่าโชว์ไม้ไผ่ได้ไหม
มันไม่ตรง เอ่อ มันเข้าไปผ่า เข้าไปเอาในกลางกอไม่ได้จริงๆครับ
เลิกได้ไปใส่
ก็เลยได้มา แค่นี้นะครับ เนี่ยไม้ไผ่ลำนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ลำ ไม่ใช่ต้นกลางกอนะครับ แต่ว่าตรงนี้คือเป็นตรงข้อของกลางของลำต้นนะครับ ข้อดีของ เอ่อ ข้อกลางกลางลำก็คือนี่นะครับ จะให้ดูนะ จะมีความตรงนะครับเนี่ย นี่ครับ มันทำง่ายนะครับ ก็แบ่งกันไป คนละท่อนสองท่อนมาแล้วนะครับ ได้ทำกันนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึง
เสียตัวเป็นไงบ้าง
การไล่โฉลกนะครับ ไล่โฉลกให้
ตัวนี้ของโอนเลยสิ
ตามสูตรโบราณนะครับ คนโบราณโบราณแล้วก็จะมีการไล่โฉลกเพื่อที่จะ
สองจี ร่วง
เป็นขวัญกำลังใจนะครับ เป็นสิริมงคลในการ
เจียน
ทำอุปกรณ์ออกไปหาอยู่หากินนะครับ วันนี้ก็เลย จะมาไล่ให้ดูกันนะครับ ตามแบบฉบับของผมเองที่ได้รู้มานะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกก็อย่างอย่างที่ พูดถึงนะครับก็คือ การเลือกใช้เลือกหาไม้ไผ่นะครับ ต้นที่แก่จัดแล้วก็ ถ้าได้ต้นที่ขึ้นกลางกอนะครับ แล้วก็เลือกตรงที่ข้อกลางลำนะครับ ก็จะได้มานะอย่างนี้นะครับ นี่คือแต่ไม่ใช่ต้นกลางกอนะครับ <laughs> ต้นนี้ แต่แต่ก็ได้ข้อข้อของกลางลำต้นมานะครับ จะมีความตรงนะฮะ ทีนี้เราจะมาไล่โฉลกกันนะครับ วันนี้มีการรวมตัวของเซียนนะครับ ก็จะ ถือว่าเอาโฉลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีแต่เซียนฝีมือฝีมือมานะครับ จะ ได้ความหมานนะครับ คนนี้นี่ไม่ธรรมดาครับวันละสิบกิโลทุกวันนะครับ
ขี่ชอบขี่ขี่รถนะครับไม่ใช่
ระยะทางนะครับ ระยะทางที่ไปใส่นะครับ ไม่ต่ำกว่าสิบกิโลครับคนนี้นะ ส่วนช่างปีนะครับ ไม่เอาเยอะครับห้ากิโลครับ หากินรอบๆบ้านนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวจะมาไล่ให้ดูกันนะครับ
ก็ต้องสร้างทางเลย
อันนี้การไล่โฉลก นะครับของสูตรโบราณนะครับ เขาก็จะไล่แบบนี้นะครับเดี๋ยวจะไล่ให้ดูกันครับ จะนับเป็นกำนะครับเป็นกำเอามาทาบใส่นะครับกับไม้ไผ่นะครับ กับไม้ไผ่ที่จะเหลานะครับ ก็นี่นะครับ กำแรกก็คือ อะไรนะกำเบ็ดนะครับ กำปลา มาเปล่า เน่าชาน คานหัก ผักเหมือด เลือดแดง แกงส้มต้มหัว แม่ครัวหน้ายู่นะครับจะตกประมาณนี้นะครับของผมนะฮะ จะตกประมาณนี้นะครับ
โอ้
อืม
ไอ้ไม่ดิ่ง
แล้วผมก็จะวัดไว้นะครับ
รับเม็ดงูมาสิ
วัดไว้ วัดไว้แต่ว่าผมจะยังยังไม่ตัดนะครับ ผมจะยังไม่ตัดเลย
ได้เนี่ยไอ้ปีได้เนี่ยแก
ยังไม่ตัดเลย แต่ว่าแล้วผมจะเอาตลับเมตรมาดึงนะครับ มาดึงแล้วก็ค่อยมาเทียบข้อเอานะครับเพราะว่าจะได้ไล่หัวข้อข้อหัว ให้มัน ให้มันตกข้อพอดีนะครับ แต่เราก็วัดไว้ก่อนว่ามันตกขนาดนี้นะครับตกตรงนี้แล้วก็เอาตลับเมตรมาดึง นะครับสำหรับของผมเองนั้นก็จะตกประมาณสักเมตรนะครับเมตรนิดๆนะครับ สำหรับความหมายนะครับความหมายของ แต่ละ กรรมแต่ละกรรมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอย่าพูดให้ถึงพูดให้ฟังนะครับ
ไม่ทำ
กรรมแรกก็คือกำเบ็ดนะครับ กำเบ็ดก็คือเหมือนกับว่า กำเบ็ดไปนะครับ ก็จะได้เบ็ดกลับมานะครับเบ็ดเปล่านั่นเองนะครับ กำที่สองก็ กำปลานะครับอันนี้ก็ก็พอได้นะครับแต่ด้วยความจริงแล้วถ้าตกแค่ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยมันก็จะสั้นไปนะครับต้องไปตกครั้งที่สองนะครับมันถึงจะพอดีนะครับ กำแรก ก็คือกำเบ็ด แล้วกำเบ็ดก็คือกำแต่เบ็ดนะครับ กำที่สองก็คือกำปลานะครับกำที่สามมาเปล่าก็คือ กลับมาตัวเปล่านะครับ มาเปล่าเน่าชานเน่าชานเนี่ยก็คือ ได้ปลามาเยอะ แต่ ความหมายอีกอย่างหนึ่งก็ ประมาณว่า ได้มาเยอะแต่ว่าระบายไม่ออกจนต้องได้ตากไว้กับชานบ้านจนแบบว่าเน่าเปื่อยไปนะครับเน่าเหม็นนะครับ คานหัก คานหักอันนี้ก็ดีนะครับคานหักก็ตกดีนะครับ หมายถึงว่าได้เยอะจนหาบออกออกมาจน หาบมาจนคานหักนะครับ ส่วนต่อมาก็เป็นผักเหมือดนะครับผักเหมือดก็เหมือนกับว่าได้อยู่นะ ได้แต่ว่า ได้มาน้อยต้องต้อง เขาเรียกนะต้องเหมือดผักใส่ต้องต้มใส่ผัก ต้องต้มใส่ผักด้วยนะครับหมายถึงว่าพอได้ตัวนะ แบบนี้พอได้ตัว เลือดแดง เลือดแดงตรงนี้ก็ประมาณว่า อาจจะแบบว่าเจอ พวกปลาที่มีเงี้ยงมีอะไรนะครับ แล้วก็ อาจจะโดนปักโดนอะไรถึง อาจจะไม่เจอปลามีเงี้ยงก็อาจจะโดน โดนคมเบ็ดของตัวเองปักมือนะครับ หรือจังหวะที่ปลดปลาก็อาจจะโดน อะไรนะโดนโดนหญ้าโดนอะไรบาดมือนะครับ โดนหนามอะไรประมาณนี้นะ อันนี้คือความเชื่อของคนโบราณนะครับ หมายถึงว่าถ้าตกถ้าตกโฉลกนี้ก็จะแบบประมาณว่าไม่ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ดีนะครับ จะได้เลือด จะจะเจ็บตัวนั่นเองนะครับ เลือดแดงแล้วอะไร
เลือดอุ่น
แกงแกงแกงหัว
ถึงจำบานเดี๋ยวจำ
แกงแกง
เอ็งแต่เอ็งแต่ร้อยเก้าสิบ
แกงส้มเออแกงส้ม <laughs> แกงส้มก็ประมาณกันกับตรงนี้นะผักเหมือดก็คือ
เด้งจะเอาไมโคร ยุ่งโอ้ยไมโครยุ่งเลยไมโครผมยิกเลย
ได้ตัวนะครับ แต่ก็ต้องต้มผักใส่ด้วยนะครับ ต้มหัวอันนี้คืออันนี้ก็ดีอยู่นะครับ ได้ปลาตัวใหญ่ๆนะ ได้ปลาตัวใหญ่ๆไม่ค่อยจะเจอตัวเล็กจะได้ตัวใหญ่ๆได้กินต้มหัวอยู่นะ แม่ครัวหน้ายุ่งนะครับ อันสุดท้ายนี้อันนี้ก็คืออันนี้คือตามตำราแล้วเขาบอกว่าจะดีที่สุดนะครับ ก็คือได้ปลามาจน แบบว่าให้แม่ครัวมา มาผ่ามาแหวะมาทำกินทำอะไรจนแบบว่าแบบโอ้เยอะแยะจนแบบแม่ครัว หน้ายุ่งไปนะครับ <laughs> นี่ครับตกประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าของใครกำใครสั้นไปก็ไล่ต่อไปเริ่มต้นใหม่อีกครับ ถ้าชอบยาวขึ้นไปนะครับก็ก็ อะไรนะ กำเบ็ดกำปลานะฮะตกตรงนี้ก็ดีนะครับกำปลาเริ่มชนกับปลาที่สอง นะครับ ก็ไล่ประมาณนี้นะครับ ส่วนสูตรของผมก็อย่างที่บอกนะครับ พอผมไล่มาได้แล้วผมก็จะ mark ไว้ก่อน mark ไว้ นะครับ แล้วก็ แล้วก็ค่อย เอาแต่ละเม็ดมาดึงนะครับ หรือไม่เราก็ mark เอ่อมัดเอาวัดวัดด้วยวิธีนี้คือหาไม้มาก่อนนะครับ หาไม้มาแล้วก็มาวัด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 ตกตรงไหนเสร็จปุ๊บ เราก็หักไว้นะหักปลายไว้ปุ๊บ แล้วเราก็เอามาเทียบกับข้อไม้ไผ่นะครับ อันนี้เพื่อให้มันลงตัวนั่นเองนะครับ เนี่ยอย่างจะเราจะเอาปลายให้มัน ปลายของคันเบ็ดให้มันตรงข้อพอดีนะครับ เราก็เอามาวัดตรงนี้ได้ เนี่ยขยับหาเอานะครับ อย่างเงี้ย เพื่อให้มันลงตัวนั่นเองฮะ อ่าโอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ส่วน ความเชื่อของ ท้องถิ่นทางบ้านท่านเป็นยังไงนะฮะคอมเมนต์มา คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะ อันนี้คือ เอ่อโฉลกนะครับ ไล่โฉลกของคนที่ ของคนท้องถิ่นแถวบ้านผมนะ อันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ เชื่อ เชื่อโบราณไว้นะครับ เดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัดนะครับ ทุกวันนี้คนเราก็ ง่ายๆกันไปหมดนะครับ แม้แต่คันเบ็ดก็ตอนนี้ก็ ซื้อสำเร็จเอาหมดเลยนะครับ โอเคฮะเดี๋ยว ต่อไปก็จะเป็นการตัดนะครับ วัดตัดแล้วก็ ผ่าเหลานะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ เอาไว้รอบหน้านะครับ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับผม การไล่โฉลกนะครับ หาโฉลก โดยหลักแล้วคือกำมือของเรานะ แต่ละคน ก็จะไม่เท่ากันนะ การไล่แบบนี้ก็จะกลายเป็นว่าโฉลกใครโฉลกมันนั่นเองนะครับผม โอเคครับ